ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
วันแรกเลยที่คุณครูเดินเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เนี่ยความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
เขาไม่มีอะไรที่จะกินเขาไปขอข้าววัดมาข้าวหนึ่งถุงปลาทูหนึ่งตัวแล้วเขาก็มาแย่งไม่ใช้ช้อนนะแต่งตัวมอมๆอ่ะ
บ้านเด็กเร่ร่อนมีน้องๆอะครับอยู่ทั้งหมดกี่คนครับ
40 คนค่ะ
คุณครูก็เป็นเหมือนผู้ปกครองของเด็กๆ
ใช่ค่ะเราส่งเด็กให้เรียนทุกคนถ้าเด็กสกปรกสะอาดหรือว่าขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยมาลงที่เราหมด
ถ้าเด็กๆไม่มีบ้านครูมุ้ยก็ไม่มีเงินกินเงินใช้ไม่มีเงินไปเรียนหนังสือ
เด็กไม่ได้อยู่กับครูเนี่ยเขาจะเป็นเล่ร่อนที่อื่นไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นเล่ร่อนไปขอทานอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะเห็นแบบภาพแบบนั้น
น้องอยากจะเรียนยันมหาลัยให้จบครูก็ส่งได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้เด็กเขาได้เรียนหนังสืออยากให้มีงานการทำดีๆเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องไปเร่ร่อน
เลี้ยงดูเด็กแค่คนสองคนเนี่ยเป็นภาระแล้วก็เหนื่อยมากแต่คุณครูเนี่ยเลี้ยงเด็กถึง40คนเนี่ย
ถ้าถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็จะนึกในใจว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ถึงมันจะดื้อนะแต่ความน่ารักมันก็ยังมีอยู่
บางครั้งเนี่ยครูเนี่ยนะที่เห็นนะน่าปวดหัวเหมือนกันนะเด็กๆมันดื้อเด็กดื้อบ้างไม่ดื้อบ้างเนี่ยครูก็ช่วยเหลือ
อยู่บ้านเดียวกันก็อย่าทะเลาะกันกินข้าวหม้อเดียวกันน่ะเล่นกันแล้วก็ทะเลาะกันไม่รู้อะไรนักหนาต้องสามัคคีกันไว้สิมีอะไรก็ต้องช่วยกันสิครูแก่แล้วต้องตั้งใจเรียน
ครูใจดีแล้วครูก็ส่งหนูเรียนสอนเรื่องลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็โกหกค่ะคุณครูสอนว่าการขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ครูมุ้ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีเขาก็ตักเตือน
เขาอยากให้เป็นเด็กดีค่ะตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆ
ครูรู้สึกยังไงบ้างครับเวลาที่ครูมองเห็นน้องๆเขาถึงฝั่งฝัน
ดีใจอะค่ะที่ว่าพึ่งพาตัวเองได้มีงานมีการทำละมันไปรอดละแต่ณขณะนี้มันมีเด็กที่เราจะต้องเลี้ยงดูเขาแต่ด้วยอายุเนี่ยเราจะอยู่กับเขาได้สักเท่าไหร่อนาคตคือเราไม่รู้หรอกแต่เราอยากให้ลูกเราเนี่ยได้เรียนจนจบปริญญาตัวเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ขอให้ลูกเราได้เรียนสำเร็จเขาจะได้มีงานการทำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรแล้วไงแต่เด็กพวกนี้เราเขาไม่มีใคร
ครูนะตั้งแต่รู้จักมานะครูเป็นคนที่แบบมีแต่คำว่าให้อย่างเดียวอ่ะให้ทุกอย่างใครขออะไรก็ให้ให้เท่าที่ครูให้ได้อะค่ะ
น่ารักเขา ครูใจดี
อยากบอกว่ารักคุณครูมากค่ะรักเหมือนแม่เลยค่ะ
หนูรักครูมุ้ยค่ะ
รักครูมากนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจเธอ
ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox วันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคมนี้ทาง Nation TV ช่อง 22